นัดวันนี้เราจะพานัดมากินอะไรจ๊ะ
ไม่ต้องบอกว่าเราจะพาทัวร์
ทัวร์อะไรจ๊ะ
เป็นอาหารทำบุญครบรอบ9 ปีช่องวัน
ขอให้ช่องวัน รุ่งเรืองตลอดไป
มีสิ่งที่คุณอยากกินด้วยค่ะขนมจีนและน้ำยาไม่ใช่ขนมจีนแกงเขียวหวาน หยิบเร็ว
ตอนนี้ทุกคนกำลังกินอุ๊ยขอบคุณครับ
กรุณาถือด้วยมือ
คุณนาถือด้วยมือ ขนมจีนพี่อยู่ไหนนะ
นี่เส้นอยู่นี่แต่ไม่รู้ว่า
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนทัวร์ น้องนัทจะพาทุกคนทัวร์นะคะวันนี้ อ้าวเราไปทางนี้ก็ได้เหรอ
อ้าวไม่เราไม่ไปทาง
<laughs> อ้าวนัทไม่มา นี่คือขนมจีนน่ากินมากเลยอ่ะเส้นเล็กอ่ะ มันเป็นเส้นเล็กแล้วมันจะเข้ากับน้ำยา
แค่มันพอดีใช่ไหม
ใช่ใช่น้องนัทตักพี่หน่อยนิดนึง พอพอพอ ดูมันบอกว่ามันให้พี่แอมกินนิดเดียวนะคะทุกคน ว้าวแกงเขียวหวาน อาหารใหม่ก็มาแล้วจ้า
เอาไหม
นัดเดี๋ยวนัดตักให้พี่ด้วยนะจ๊ะ <laughs> มันบ่นมันบ่น <laughs> มีคนบ่น <laughs> อร่อยมากเลย เข้มข้นมาก
ให้หนูให้สองก้อนด้วย เฮ้ยเอาก้อนนึงกำลัง
โอเค
อีกไหมอีกนิดนึงอีกนิดนึง
นิดนึง
เนื้อและหน่อไม้เหรอ
หน่อไม้พอเออโอเค thank you คุณนัทกินอะไรอ่ะนัทกินเหมือนพี่เหรอ นี่หมูก้อน ว้าว น่ากินมากเลย
ก็จะพรุ่งนี้แอมเอาหมูก้อนไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาหมูก้อน มันคือพะโล้ ไม่เอา
นี้ล่ะ
เดี๋ยวข้าจะเก็บกลับไปกินปลาแกะข้าด้วยสงสารปลาแกะข้าไง นี่ของหวานนะคะทุกคน
พี่แอมเดี๋ยวเราตักของ
เราเอาไปได้เหรอ แล้วเขาจะมีน้ำผลไม้ด้วยใช่ไหมเห็นน้ำอะไร อันนี้คือน้ำ มีน้ำอะไรบ้างนะคะ อ๋อเดี๋ยวเขาจะเติมน้ำใช่ไหม เราถือกันไปได้เหรอ
มีอันเหลือถ้วยไหม เอ๊ะฉันหยิบ
น้องนัทกินหมูก้อนกินพะโล้กินขนมจีน
กินเป็นพระ
ผัดอะไร
วุ้นเส้น
ผัดวุ้นเส้น
ใส่บ้าน ใส่น้ำแข็ง
พะโล้ดูดีมากอะ
นี่ไงขิมถือ ไปให้ อยากกินแต่หมูวุ้นมะพร้าวด้วยเหรอโอ้โหไอเด็กนี่ไอเด็กนี่ ไอเด็กนี่
ไอ้น้ำแข็งมาใหม่
ขิมถือไปสอง
น้องขิมกรุณาถือแพ้ผู้พี่ด้วย
ไม่แต่ ขิมหยิบถ้วยแยกออกก่อน
คุณปัดคะ
ไม่
ข้าวคุณเยอะไปค่ะคุณปัด
เด็กสองคน
อ๋อเด็กมาแล้วเหรอเด็กมาถึงแล้วเหรอ
ตักให้เธอหนึ่ง
บอกเลยเออตักถ้วยเดียวไปเลยจบ
คือเด็กมาถึงแล้วใช่ไหมตอนเนี้ยเด็กน้อยอะนะ
อยู่เพชรบุรีแล้ว
ถุย
ตักอันนี้ให้หนูหน่อย
ใส่ดี ใส่น้อย
พื้นที่ตรงไหนจ๊ะน้องขิม
พื้นที่ใส่น้ำแข็งมันบอกว่าพื้นที่ใส่น้ำแข็งไม่เหลือแล้ว
ก็ใส่น้ำแข็งแยกไปไม่ได้เหรอ
แยกไปถ้วยนึง
ตอนนี้ทุกคนกำลังมองเราแล้วจ้ะ
ขอโทษค่ะขอโทษแทนน้องขิมด้วย